มึงจะต่อยตัวตัวกูถอดเสื้อถูกป่ะ ก็มึงจะต่อยตัวตัวกู ลูกผู้ชายหน่อยเลย
ชักปืนจะยิงเฮ้ย ชักปืนจะยิง อย่าอย่าอย่า
แกต่อยตัวตัวกับกูไม่เดี๋ยวฟังก่อน ไม่เมื่อกี้มึงถอดเสื้อฟังดิฟังดิ ฟังนี่ฟัง เมื่อกี้มึงจะต่อยตัวตัวกูไม่ใช่ก็มึงจะต่อยตัวตัวกูถอดเสื้อถูกป่ะ ก็มึงจะต่อยตัวตัวกู ลูกผู้ชายหน่อยเลยไป ไม่ใช่ไม่ใช่ฟังนะ ไม่ใช่ฟังนะ เราลูกผู้ชายนะ คุณน่ะถอดเสื้อจะต่อยตัวตัวผมถูกว่า
พี่ลงมาพี่ใส่ผมก่อนเลยพี่
ไม่ใช่คุณถอดเสื้อบอกมาตัวตัวอ่ะไม่คุณนักเลงหรือเปล่า ไม่ใช่ คุณลงผมอ่ะ
มีปืนด้วยมีปืน
ผมอ่ะก็ผมตำรวจเลย ไม่ใช่
ไปโรงพักเลยไปโรงพักเลย
ขอดูบัตรพี่หน่อย ขอดูบัตรพี่หน่อย ผมขอดูบัตรพี่หน่อยเดี๋ยวก่อนเนี่ยคุณเนี่ยนะ
ทำอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตำรวจสามารถพกปืนอย่างนี้ได้เหรอผมยื่นปืนขอดูบัตรหน่อยครับคุณยื่นเข้ามาดูบัตรหน่อยไว้ผมขอเที่ยว
ได้พี่ชื่ออะไรพ่อผมเป็นเจรตำรวจเดี๋ยวผมตรวจให้
เออ
ชาววินเจนิชาวเด็
ตำรวจตบ
ใครก็ได้เหรอไม่ใช่
ผมเห็นพี่ตบเขาอะ
เขาถอดเสื้อกับตัวตัวกับผม
แล้วคุณเป็นตำรวจคุณนี่ประชาชนป่ะ
ไม่ใช่
คุณตบเขาได้เหรอพกปืนมาอย่างนี้ได้เหรอ ได้ไว้
ไป
สอนอรถด้วย
ผมไม่หนี
ผมไม่คุย
ผมไม่หนีคุณมา
ไปสอนอ
โอเคผม
ไปสอนอ พยานมีเยอะแยะเป็นพยานด้วย
ไปไหนไปไหนอ่ะ ไปไม่ได้
สอนอไปด้วย
ไปโรงพักเลยไปโรงพักเลยไปโรงพักเลย ไปโรงพักเลย
ได้เมาปะเนี่ย พี่เมาป่ะ
มีปืนพี่น้องมีปืนน้องมีปืน มีปืน ชักปืนจะยิงเฮ้ย ชักปืนจะยิง อย่าอย่าอย่า ปืนจะยิงอย่ายิงดิอย่ายิงดิ ชักปืนจะยิงด้วย ยิงไม่ได้ยิงเนี่ยอย่ายิงอย่ายิงกับชักปืนจะยิงด้วย ชักปืนจะยิงด้วย อย่ายิงอย่ายิง อย่ายิงไม่ได้ เรียกตำรวจมาเรียกตำรวจมา เรียกตำรวจมา ไปไว้ไปไว้
ไม่จับปืนแล้ว เจอแล้ว
มองไม่เห็น เฮ้ยถ่ายรูปไปเดียวพอนะไม่ต้องไปแล้ว
มาเร็วไป มีสองกระบอกนะสองกระบอกเลยยังอยู่กับ ใส่เกงในไว้ ยกสองเรียกกันได้
ผมขับมาเลนขวาพี่ เขามาซ้ายมือ
อา
แล้วมาติดรถยนต์แล้วก็ เบี่ยงขวามาเลย
อา
ไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วยผมก็บีบแตรไป2 ครั้ง
อือฮึ แล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์มันเป็นยังไงต่อคะ
หลังจากนั้นเขาเรียกให้เขาลงมาจอดฝั่งขวามือ
อืม
เขาก็วิ่งลงมา เขาก็เอาปืนมาด้วยครับ
อ๋อเขาเอาปืนมาด้วย
ใช่ครับ
เออแล้วเขาขู่ว่ายังไงบ้างคะ
โอ้โหมาดิมาดิเขาก็ต่อยหน้าผมไปครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีคนมาห้าม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ